สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นละกันนะครับสำหรับการเดินทางสำหรับนักศึกษาใหม่ที่จะเข้ามารับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยอะไรบางอย่างในช่วงการเริ่มต้นอยู่นะครับวันนี้หนุ่ยก็จะอยากจะมาพูดให้ฟังในบางส่วนนะครับพอดีว่ามี ผู้ชมนะครับสอบถามกันเข้ามาด้วยนะครับใน YouTube ด้วยแล้วก็น่าจะคนที่กำลังจะรับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในเร็วๆนี้ก็คงจะมีคำถามประมาณนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการเดินทางเข้ามานะครับว่าเงินรายเดือนนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับการเข้าประเทศเนี่ยมันก็อาจจะล่าช้ากว่าปกติดังนั้นแล้วนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหน่วยเดินทางเข้ามาช่วงราวๆเดือนกันยายนอ่าแล้วก็ ถึงจะได้รับเวลาจะได้รับเงินรัฐบาลญี่ปุ่น ช่วงเดือนแรกเนี่ยก็จะเป็นของเดือนตุลาคมเลยในส่วนของกันยายนนี้หนุ่ยจะไม่ได้ในส่วนอะไรทั้งสิ้นนะครับนอกจากตัวค่าเครื่องบินอย่างเดียวนะครับแต่คราวนี้เนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยก็ไม่ได้ว่าแบบเข้าเดือนตุลาคมปุ๊บเราก็จะได้ได้รับเลยนะครับก็คือเราจะต้องรอให้จนถึง ช่วงของปลายเดือนนะครับก็คือสิ้นเดือนของตุลาคมนะครับเราถึงจะได้ในส่วนตรงนั้นคราวนี้เนี่ยถ้าหากว่าคนที่เดินทางเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนอ่าก็คือมันมีความล่าช้ากว่าสภาวะปกติใช่ไหมครับก็คือเดินทางเข้ามาช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีโอกาสในการได้รับทุนตรงนี้หรือเปล่าก็คือย้อนหลังในเดือนตุลาคมนะครับเพราะอย่างไรก็ดี คนที่ไม่ได้เดินทางเข้ามาประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเนื่องจากว่าในมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นมันก็เริ่มเปิดเทอมแล้วนะครับอย่างวันนี้เป็นวันแรกที่หนุ่ยจะมีการเรียนนะครับผ่านออนไลน์เนี่ยก็คนที่ไทยก็สามารถที่จะเรียนผ่านออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมครับอืมดังนั้นแล้วเนี่ย เอ่อเงินในส่วนตรงนี้เขาจะย้อนหลังไหมนะครับก็คำตอบก็คือเขาจะไม่ได้ย้อนหลังให้นะครับก็คืออันไหนผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปเลยนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ในส่วนของเอ่อถ้าหากว่าบินเข้ามาเดือนพฤศจิกายนเดือนตุลาคมไม่ได้แน่ๆแต่ในส่วนของพฤศจิกายนเนี่ยยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับทุกคนก็ขึ้นอยู่กับด้วยว่าเราบินเข้ามาในช่วงตอนไหนนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของ Tokyo Tech ว่าเขาจะให้เงินทุนเราอย่างไรเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเซ็นทุนในแต่ละเดือนนะครับเพื่อเหมือนเป็นการ confirm ว่าเออเรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะเรายังโอเคใช้ชีวิตอยู่ดีใช่ไหมแล้วก็ยืนยันตัวตนอะไรประมาณนั้นนะครับในแต่ละเดือนดังนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าหากว่าเราเข้ามาทันแล้วก็มาทันช่วงที่มันมีการเซ็นทุนอะไรอย่างนี้พอดีหนุ่ยก็คิดว่ามีโอกาสที่เราจะได้นะครับแต่ว่าในการเซ็นทุนเนี่ยอย่างของ Tokyo Tech ละกันอ้างอิงจากของ Tokyo Tech นะครับมันก็จะมีทั้งหมดสองช่วงนะครับก็คือช่วงแรกเนี่ยมันก็จะเป็น อาจจะเป็นช่วงสัปดาห์แรกนะครับแล้วก็อาจจะสัปดาห์ที่สองนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นระบบยังไงเพราะว่าแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะครับก็ เขาถ้าหากว่าเรามาทันในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับเงินเดือนค่อนข้างที่จะเร็วนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าเราได้เซ็นในช่วงแรกเลยเนี่ยก็จะได้รับตอนปลายเดือนเลยแต่ว่าถ้าหากว่ารอบที่สองอ่าสมมุติว่าผ่าน deadline ของการเซ็นทุนรอบแรกไปแล้วนะครับเราก็ไปเซ็นในรอบที่สองของเดือนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะล่าช้าไปในเดือนถัดไปแทนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าเราเข้ามาในช่วงไหนแล้วก็ deadline ของแต่ละการเซ็นแต่ละครั้งเนี่ยก็คือครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยมันอยู่ตอนไหนนะครับเราถึงจะคาดการณ์ได้ว่าเราน่าจะได้รับเงินทุนช่วงไหนหรือว่าได้รับเงินทุนหรือเปล่าด้วยนะครับอืม แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เอ่อเรื่อง อื่นๆค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วกันที่เราอาจจะต้องมาคิดเพิ่มเติมนะครับก็คือว่ามันไม่ได้ครอบคลุมที่ทางทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเขาจะ waive ให้เรานะครับเอาเอางี้ดีกว่าเงินที่ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเขา waive ให้แน่นอนนะครับก็คือเรื่องของค่าเครื่องบินใช่ไหมครับค่าเครื่องบินละหนึ่งค่าแล้วก็ค่าอะไรอีกอย่างหนึ่งนะค่าเทอมนะครับค่าเทอมเนี่ยเขาก็ waive ให้นะครับในส่วนของค่าสมัครนะครับค่าสมัครที่เราเคยจ่ายไปตอน สามหมื่น เยนนะครับตอนแรกเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็จะกลับมาให้ในภายหลังอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวเขาอาจจะดำเนินการล่าช้าสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะประมาณสามเดือนเลยก็ได้นะครับที่เขาจะโอนเงินในส่วนของ สามหมื่น เนี่ยคืนกลับมาให้เรา สามหมื่น เยนเนี่ยคืนกลับมาให้เราผ่านบัญชีธนาคารของที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เราอาจจะต้องจ่ายเพิ่มของตัวเองเนี่ยก็คือพวกค่าประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับค่าประกันสุขภาพแห่งชาติอันนี้ก็คือจะต้องพอพอพอมันผ่านไปหลายๆเดือนเนี่ยเราก็จัดการ manage เงินในส่วนของเงินเงินรายเดือนของเราได้ใช่ไหมครับก็มีประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ เอ่อกักเกนไซกักเกนไปกักเกนไซกักเกนไปก็คือเอ่อเงินประกันที่เราทำกับทางมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเกิดกรณีอุบัติเหตุหรือว่าใดๆนะครับในการใช้ชีวิตเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมันก็จะเป็นค่าประกันเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่าจ่ายครั้งเดียวนะครับครอบคลุมสองปีสำหรับป.โทจ่ายครั้งเดียวครอบคลุมสามปีสำหรับปริญญาเอกเป็นต้นนะครับเราก็แค่ไปดำเนินการจ่ายนะครับมันก็ราคาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แรงมากนะครับน่าจะประมาณสัก สองถึงสามพัน เยนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องออกไปนอกนั้นก็จะเป็นค่าใช้ชีวิตอะไรทั่วไปค่าหอค่าหอก็แล้วแต่นะครับสมมุติถ้าหากว่าเรามาอยู่หอของทาง มหาวิทยาลัยก่อนเนี่ย มหาวิทยาลัยเขาจะรู้นะครับว่าเราเป็นเด็กทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็อาจจะมีการโอเค เดือนนี้เรายังไม่ได้รับทุนนะเราก็อาจจะต้อง อ่ะเขาอาจจะเลื่อนไปให้สักนิดนึงนะครับว่าเราจะจ่ายยังไงช่วงไหนนะครับเป็นต้นอ่ะอันนี้ก็ต้องพิจารณาตามตามสถานการณ์ที่มหาวิทยาลัยเขาจะจัดสรรให้เราด้วยนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับช่วงแรกสำหรับนักเรียนทุนรัฐบาลญี่ปุ่นที่จะมานะครับอืมก็ ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับไอสิ่งที่หนุ่ยเคยทำคลิปวิดีโอน่าจะเมื่อสองวันที่แล้วเกี่ยวกับ Morning Share นะครับว่าเอ่อเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็คือทำตามนั้นเลยนะครับก็คือการไป ไปลงทะเบียนนะครับที่ Ward Office อะไรต่างๆนะครับอ๋ออันที่จริงแล้วก็อย่าลืมเพราะว่าช่วงนี้มันก็จะมีการ State Quarantine อะไรต่างๆอยู่ใช่ไหมครับอันนั้นก็อาจจะต้องไปดูก่อนว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้อง quarantine กี่วันหรือว่าเดินทางไปไหนได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับอาจจะต้องไปเช็คตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดู เอ่อเรื่องที่เป็นเรื่องของการทำเอกสารในการเข้าไปที่สำนักงานเขตต่างๆก่อนแล้วก็ เอ่อเรื่องของทุนเรื่องของอะไรก็จัดการตามลำดับต่อไปนะครับก็อย่าลืมทำเรื่องโทรศัพท์มือถือเรื่องซิมการ์ดเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าน่าจะมีความจำเป็นอยู่ในในการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะครับในประเทศญี่ปุ่นเนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าหากว่าท่านใดยังมีประเด็นอะไรตรงไหนสงสัยเพิ่มเติมก็ยังสามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนะครับเผื่อว่าหนุ่ยก็อ่ะถ้าหากว่าประเด็นไหนน่าสนใจหนุ่ยก็อาจจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยเป็นคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับ